ยอมเอ๋ยกราบเอ๋ย แม่ทัพภาคที่สอง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยผมยอมแล้วผมสู้ไม่ได้แล้วผมก็ยอมแพ้ อะไร ทำพวกผมรุนแรงแท้เอาเอสหก มาบิน ทิ้งระเบิดอะตูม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 แล้ว ทำไมไม่สงสารพวกผมบ้าง กองทัพกัมพูชา พวกเขมรเราเนี่ยไม่มีเครื่องบิน แต่พวกท่านมีเยอะแยะเลยเมื่อวานนะ มาถึงก็ตูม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  ไอ้นี่ก็มาตูมตูมตูม ไม่พูดไม่จากันเลย ยิงปืนใหญ่มาทั้งวันเลยแล้วก็ยิงแม่นด้วยนะ ปืนใหญ่ เขมรไม่มี มีแต่ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเมื่อหกสิบปีที่แล้วมันจะไปยิงถูกอะไร ต้องขอโทษที่ยิงไปถูกโรงพยาบาล ของท่าน เพราะทหารของผมมันไม่มีประสบการณ์ มันได้ของเล่นใหม่มันยิงยังไม่เป็นเลย ยิงไปด้วยมันไปไล่สดด้วยนะ เขาก็ส่งไอ้พิกัดไปให้ไอ้เครื่องบินนะ มาทิ้งระเบิดไอ้ตรงไอ้จรวดเรานะพังกระจุยกระจายเลย กูบอกแล้วว่าตอนรบกันนะ อย่าไล่สด มึงจะไล่สดไปหาแม่มึงนี่ โอ้ยอมเอ้ยมันมาดี เออไอ้ฮุนเซน มันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว มันปล่อยพวกผมนะ รบตามยถากรรม ชาวบ้านก็อพยพกระจัดกระจายเหมือน แล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มีน้ำเลย อย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำๆจะตายหมดประเทศแล้วตั้งแต่เช้าตีห้าเลย ยิงเข้ามาอีกสามร้อยลูก กระจัดกระจายหมดเลยแม่นอะ ทำไมไม่มีมนุษยธรรมเลยนะ วันนี้ผมก็ไปขอเจรจาโทรศัพท์ไปหาแม่ทัพภาคที่สองว่า ก็ไม่คุยกับผมบอกว่าไม่คุยรบกันก่อน พวกมึงยิงโรงพยาบาลกูทำไม โอ้ยผมขอโทษลูกน้องผมมันยิงมั่วมึงยิงสเปะสปะไปทั่วเลยนะ เออ ผมขอโทษ ชาวไทยทุกคน <laughs> ยอมเอ๋ยกราบเอ๋ย